เพื่อนให้มา <laughs> เพื่อนไม่ได้ให้ยืมนะเพื่อนให้เลยอันนี้เพื่อนให้เลย
<laughs> เพื่อนให้เลย
เพื่อนให้มาเลยซึ่งข้างหลังจะเป็นจีวรหลวงพ่อ
ด้านหน้าเป็นรูปมียัน
เป็นรูปมียันต์สมัยหลวงพ่อหนุ่มใช่ครับ
ด้านหลังจีวร แล้วก็เหมือนจะมีเกศใช่ไหม
ข้างหลังมีจีวรแปะนะครับ แล้วผมพุทธคุณเกศา
ใช่
ใช่ครับ
นะครับ
ซึ่ง ไม่ราคาก็ไม่แพงหลักพัน
หลักพันหลักพันนี่เซตเนี้ยเราแนะนำของดีหลวงพ่อพรหมในราคาที่จับต้องได้นะ
ใช่ครับ แต่ว่าหาไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
แต่หายากนะแต่หายาก
ผมก็เลยผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ใช่ราคานี้แล้วเพราะว่าบางองค์ก็คือที่เมื่อก่อนได้มาคือเมื่อ
ครับผม
4-5 ปีก่อน
ครับ
อันนี้ก็เป็นรูปที่ตอนนี้เซียนหลายคนตามขอซื้อ
คลาสสิกรูปนี้สวยงาม
รูปผมเห็นมาตั้งแต่ในกลุ่มแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยน้องเขาก็เปิดมาก็พอสมควรนะ20,000 ปลายผมก็คิดว่าแพงนะ
โอ้ ไม่ถูกนะ
ใช่ครับแล้วก็
ครับ
แต่ดูแล้วแบบสวยอะฟิล์มสวยแล้วสร้างแค่30
สวย
บานข้างหลังมีจานหลวงพ่อเป็นรูปที่เหมือนกับว่าจานหมึกข้างหลังเป็นหมึกเงินก็จริงแล้วก็เป็นแผ่นกระจกเนี่ยประกบด้วย
ครับ
นะครับสองด้านแล้วก็ ตัวเงินที่เลี่ยมนี่ก็สวยผมว่าแบบลงตัวแหละ
เงินโบราณเนาะ
ใช่ใช่ครับ
โอ้คนจีบเยอะองค์นี้
ตอน อย่างน้อยตอนนี้3 คน3 ท่าน
แต่ยังไม่ปล่อย
ใช่ ใช่ครับไม่ปล่อย